สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออบจะมาพูดในเทคนิคการลงทะเบียนของคนบนโลกออนไลน์นะคะ หลายคนนะคะ พลาดโอกาสดีๆ จากการที่ทำระบบไม่ดีนะคะ วิธีการลงทะเบียนในโลกออนไลน์ทำยังไงคะ มีคนประสบความสำเร็จเยอะเลย ซึ่งบางคนนะคะ โอ้โหทำเว็บไซต์ทำอะไรเวอร์วังอลังการค่ะ แต่ปิดการขายไม่ได้ ไม่มีคนลงทะเบียน เพราะมันยุ่งยากนะคะ บางคนเนี่ยออบก็ไม่เข้าใจอ่ะทำไมไม่ให้เบอร์โทรไปติดต่อนะ มีแบบ มีโค้ชมีเทรนเนอร์หลายเจ้าเลยนะคะ ที่ไม่ยอมให้เบอร์โทรศัพท์ ไม่ยอมให้เบอร์ไลน์นะคะ ไม่ยอมให้ ID ไลน์นะคะ คือเราไม่รู้จะซื้อตรงไหนเลย คือจริงๆเขาดังใน Facebook แหละ แล้วเขาก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ไปซื้อสินค้าเข้าในเว็บไซต์ แต่ไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวออบจะบอก trick นิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนคนนะคะหนึ่งนะคะ โพสต์ลงใน Facebook มี2อย่างนะคะ3อย่างก็ได้ หนึ่งอย่างนะคะ อย่างแรกก็โพสต์ลงใน Facebook นะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็สั่งเลยค่ะ สนใจติดต่อหรือลงทะเบียนได้ที่ตึ๊ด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 นะคะ มันเลขบัญชีนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเอาใจนักเรียนเปิดเลยค่ะ ธนาคารในประเทศนี้มีกี่ธนาคารนะคะ เราเดินไปที่ห้างเลย แล้วก็เปิดทุกธนาคาร <laughs> ในวันนั้นเลยค่ะทำธุรกรรมเปิดทุกบัญชีเลย อันไหนที่เรายังไม่มีเราก็เปิดนะคะ อันนี้เป็นการ service อันนี้ออกได้วิธีนี้ได้มาจากการขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าจริงๆขายของออนไลน์มันยิบย่อยค่ะ แต่ว่าสัมมนาอาจจะไม่ซีเรียสนะ แต่ ถ้าใครอยากจะเอาใจคนก็เปิดทุกบัญชีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เลขบัญชีเบอร์โทรติดต่อใส่ ID Line ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ออกมี trick นิดหน่อยว่าออบทำไมถึงพูดคำว่า Line บ่อยจัง ทำไมออบถึงต้องพูดคำว่า Line บ่อย เพราะว่า จาก นี้คือสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะคะว่าเขาประสบความสำเร็จในการลงทะเบียนเรียนด้วยอะไร ทุกคนก็จะตอบว่า ID Line นะคะ แค่เรานะคะใส่ลิงก์นะคะ หรือใส่ถ้าใครไม่เป็นเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวออบจะสอนนะคะ วิธีการใส่ลิงก์นะคะ ให้ลิงก์แบบสนใจลงทะเบียนได้ที่ Line นะคะ คลิก Line เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อความลงไปในไทม์ไลน์พวกนี้เดี๋ยวออบสอนในการใช้เครื่องมือทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปใน Line แล้วก็ลิงก์เข้าไปนะคะ สามารถถามต่อ เพราะทำไมถึงลงทะเบียนใน Line ได้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าใน Line เนี่ยมันมีความเป็น private นะคะ ฟังก์ชันในการโต้ตอบเนี่ยดีกว่า message ใน Facebook ไม่รู้ทำไมนะคะ เวลาที่ออกขายของออนไลน์เหมือนกัน ถ้า ย้ายให้ไปซื้อขายที่ Facebook เนี่ยขายไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าย้ายไปที่ LINE ขายดีน่ะมันคงมีความเป็น private มีความเป็นส่วนตัวนะคะก็เลยทำให้สินค้าเนี่ยหรือการบริการเนี่ยดีแล้วก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะลิงก์นะคะให้ลิงก์ไปที่ LINE นะคะพยายามลิงก์ไปที่ LINE จะง่ายต่อการปิดการขายไม่ว่าจะเป็นการโอนหรือการขายอันนี้มีคนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีเอเจนซี่หลายท่านนะคะที่ขายคอร์สสัมมนาไม่มีเว็บไซต์ไม่มีอะไรเลยค่ะมีแค่ LINE อย่างเดียวเลยนะคะ LINE ID LINE แอดยังไม่มีเลย ก็ยังปิดการขายได้หาเงินได้เป็นล้านๆนะคะบางคนหาเงินได้เดือนละหลายแสนต่อเดือนนะคะจากการขายคอร์สสัมมนาด้วย LINE แล้วก็เข้าไปขายในกลุ่มปิด นี่เป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายคลิปนะคะขายคอร์สเรียนผ่านเว็บไซต์ขายคอร์สเรียนผ่านขายซีดีการเรียนนะคะขายผ่าน YouTube ได้เพราะตรง YouTube นะคะมีช่องคำอธิบายเดี๋ยวออบจะสอนในการใช้เครื่องมือนะคะอันนี้ออบให้ mindset ไปก่อนก็ใส่ลงไปนะคะว่าสนใจติดต่อเราได้ที่เว็บและสมใครที่อยากจะซื้อซีดีของเราหรือใครอยากเรียนคอร์สของเราติดต่อไปที่ ID Line พยายามอย่าให้เขาไปที่เว็บไซต์ค่ะมันวุ่นวายมันเยอะให้เขาแบบตึ้งเข้าไปแล้วสวัสดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ LINE เขาก็ทำฟังก์ชันขึ้นมาใหม่นะคะก็คือ LINE Ad หรือ LINE Ad นะแล้วแต่จะเรียก <laughs> ออบเรียก LINE Ad แล้วกันนะคะLINE Ad เนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะคะออบจะเลือกนะคะว่าโอเคอันนี้เป็นลูกค้าขายซื้อสินค้าอันนี้เป็นนักเรียนนะคะอันนี้เป็นแฟนคลับ ออบจะแยกเลยนะคะเวลาเขาถามอะไรขึ้นมาหรือตั้งคำตอบคำถามเนี่ย LINE Ad นะคะ support ได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำไม่เป็นออบมีวิธีนะคะ ออบจะเซตไว้ให้เลยถ้าเกิดว่าแบบใครมีปัญหาอะไรเนี่ยออบทำแบบคือทำแบบ step by step เลยไม่ต้องกังวลออบจะใช้ระบบแบบเข้าสิงเลย สามารถที่จะทำตามได้ออบดูแค่ 5-10 นาทีก็ทำไปแล้วไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวออบจะดูแลวิธีการใช้เครื่องมือพวกนี้แต่แบบอยากจะย้ำว่าไม่ว่าคุณจะเอาบทความ ไม่ว่าคุณจะโฆษณาขายคอร์สคุณอยู่ที่ไหนคุณอย่าทิ้ง LINE นะคะอย่าทิ้ง ID LINE QR code LINE ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ใน YouTube อยู่ในเว็บไซต์อยู่ใน Facebook อยู่ใน Twitter อยู่ใน Pinterest ถ้าคุณจะขายของไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรนะคะแต่ถ้าเราเป็นสินค้าคอร์สสัมมนาเนี่ยก็แนะนำเลยค่ะต้องเป็น LINE นะคะและถ้ายิ่งเป็น LINE แอดยิ่งดีเลยโอเคถ้าเกิดใครสนใจอยากจะปิดการขายด้วย LINE และไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะคะเดี๋ยวออบจะสอนนะคะหรือว่าใครที่อยากใช้ LINE แอดปิดการขายนะคะโอ้ไฟดับแล้ว พอแล้ว ก็สามารถทำได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วไฟดับกลับ
หมดแล้วเหรอ แบตเตอรี่หมดแล้ว